ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วีแชท ชุยหังรู้สึกสับสนพลางวางสายมือถือของซ่งข่ายตัวเองเดินอยู่ในโรงเรียนอย่างไร้จุดหมาย เหลาอู่นายไปทำไรมา ชุยหังชะงักฝีเท้าเป็นเสียงของวังเจิ้นเฉียงนั่นเอง เขาหันหน้าไปมองก็เห็นวังเจิ้นเฉียงกับวังเฉียงทั้งสองคนกำลังเดินไปที่โรงอาหาร ทำไมมีแค่พวกนายสองคนคนอื่นล่ะชุยหังเอ่ยถาม พวกเขาไปโรงห้าแล้วนี่คือโรงสองทำไมวันนี้นายเองก็มาฝั่งนี้ด้วยล่ะ ชุยหังเองเพิ่งจะเห็นว่าตัวเองเดินใจลอยอ้อมมหาวิทยาลัยมาครึ่งรอบแล้ว ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ฝึกเหนื่อยหน่อยแล้วก็ไม่อยากกินอาหารโรงห้าแล้วด้วยพวกนายบอกว่าของกินโรงห้าอร่อยไม่ใช่เหรอฉันก็จะมาลองดูชุยหังเอ่ยอธิบายด้วยท่าทางเลิกลัก พวกวังเจิ้นเฉียงเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายพลางเอ่ยขึ้นอร่อยมากจริงๆไปกันเถอะพวกเราเข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน อืมเดี๋ยวฉันดูว่ามีอะไรบ้างชุยหังเอ่ยบอกอ ที่จริงเดิมทีไม่อยากกินข้าวจริงๆผลสุดท้ายก็ยังต้องเข้ามาอยู่ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังสั่งอาหารเหมือนปกติเพราะว่าเดิมทีเขาเองก็ไม่มีความอยากอาหารอะไร นายบอกว่าอยากลองเปลี่ยนรสชาติดูไม่ใช่เหรอทำไมยังกินอันนี้อยู่อีกวังเฉียงเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบของพวกนั้นที่เพิ่งดูไปไม่รู้สึกอยากอาหารอะไรเลยอาจจะเพราะเมื่อกี้ฝึกมาเหนื่อยเกินไปเลยอยากกินข้าวเฉยๆวังเฉียงพูดต่องั้นไม่สู้นายไปกินข้าวอยู่โรงห้าเลยจะไม่ดีกว่าเหรอใกล้ห้องนอนของพวกเราด้วย ชุยหังมองเขาพลางเอ่ยเหล่าเลี้ยวพี่อู่ของนายอย่างฉันแฝงตัวมาดูสักหน่อยว่าฝั่งนี้มีอะไรอร่อยอร่อยกินกันแน่ถึงทำให้พวกนายยอมเดินอ้อมมาตั้งไกลได้ วังเฉียงยิ้มหัวเราะไปพูดไปวิทยาเขตนี้มีโรงอาหารอยู่หกแห่งนายเดินไปวันหนึ่งที่หนึ่งสิ ชุยหังพูดต่องั้นไม่ต้องแล้วฉันขี้เกียจจะขยับตัวฉันคาดว่ากว่าฉันจะเรียนจบถ้าจำว่าประตูบานใหญ่ของโรงอาหารที่ไหนมีเปิดบ้างได้ก็โอเคแล้ว อืมถึงยังไงก็ใช่อยู่นายแม่นทางโรงห้าแล้ววังเฉียงเอ่ย วังเจิ้นเฉียงเอ่ยถามวีแชทของคู่เต้นรำคนนั้นของนายนายมีไหม อะไรกันนี่เหล่าเอ้อนายเองก็ถูกใจเธอเหรอชุยหังเอ่ยถาม วังเจิ้นเฉียงเอ่ยตอบเปล่าคนบ้านเดียวกันกับฉันคนหนึ่งบอกว่าอยากได้วีแชทของเธอ คนบ้านเดียวกันกับนายเหรอในห้องเราคนบ้านเดียวกันกับนายเยอะขนาดนั้นฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนไหนชุยหังพูดขึ้น วังเจิ้นเฉียงเอ่ยต่อไม่ใช่คนของห้องเราเป็นคนของชั้นเรียนอื่น แบบนั้นฉันยิ่งไม่ต้องช่วยแล้วหมาป่าในห้องตัวเองฉันยังป้อนไม่หมดเลยยังต้องมาสนใจคนน้องห้องอีกต้องไม่ได้อยู่แล้ว วังเจิ้นเฉียงยิ้มหัวเราะพลางเอ่ยไปขอเดาว่านายขอแล้วแต่คนเขาไม่ให้ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ฉันไม่อยากได้เลยคนเชิดเชิดเอาตัวเองเป็นใหญ่ขนาดนั้นฉันรำคาญชุยหังเอ่ยบอกอ คู่เต้นรำของชุยหางถือว่าตัวเองเป็นดาวคณะถึงได้ทำตัวเย่อหยิ่งมากทั้งที่มีพื้นฐานการเต้นอยู่นิดเดียวเอง ทุกครั้งที่ฝึกซ้อมมาสายเสมอแล้วก็มักจะมีเหตุผลมากมายเสมอเช่นกัน เดิมทีชุยหังก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับผู้หญิงอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอแบบนี้ ยังคิดจริงๆอีกว่าแค่หน้าตาดีหน่อยเต้นรำเป็นผู้ชายหน้าไหนก็เหมือนขี้ข้าที่ต้องฟังเธอชี้นิ้วสั่ง ขอโทษทีเขาไม่กินอะไรแนวนี้จริงๆในภาพจำของชุยหางคนแบบนี้ก็คือพวกชาเขียวหนึ่ง โม้หรือเปล่าเอางี้มาพนันกันถ้านายเอาวีแชทของเธอมาได้ฉันจะเลี้ยงข้าวนายเลยวังเจิ้นเฉียงพูดขึ้น ช่างเถอะฉันไม่ได้มีความสนใจอะไรแบบนั้นอาหารมื้อนี้ฉันไม่ยอมกินจะดีกว่าฉันไม่หลงกลนายหรอกชุยหางพูดขึ้น อะไรกันกลัวแพ้เหรอ ชุยหางเอ่ยตอบไม่อยากเสียเวลาตัวเองกับคนไม่จำเป็น ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าส่งเหอะเหอะให้นาย หลังจากได้ต่อสายคุยกับซ่งไข่ทางโทรศัพท์แล้วที่จริงชุยหางอยากจะส่งข้อความให้หลู่จื้อ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ตัวเองดูงี่เง่าไร้เหตุผลเกินไปตัวเขาเองจึงอดกลั้นเอาไว้ ในเมื่อหลู่จื้อไม่ได้พูดเรื่องนี้กับตัวเองงั้นตัวเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไปก่อนแล้วกัน ถึงอย่างไรในประเทศคนอย่างพวกเขาถึงแม้จะคบกันด้วยใจจริงก็ไม่มีการมั่นหมายเป็นเครื่องป้องกัน ตอนนี้ต่อให้เป็นรักต่างเพศคนสองคนมีลูกกันแล้วก็ตามถ้าความรักความผูกพันพังทลายลงอย่างไรก็แยกทางใครทางมันไปตามระเบียบอยู่ดี แม้กระทั่งเพราะเด็กเพราะความคิดตามกรอบเดิมคนมากมายยังต้องประคองไว้อยู่ ขั้นพื้นฐานที่สุดพวกเขาไม่ต้องรักษามันไว้เหมาะสมก็คบกันไม่เหมาะสมก็แยกกันได้ ความคิดของชุยหางดีอยากจะมีความรักที่ไม่เลิกกันแต่จากเรื่องของหลิวเฮ่อเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนอย่างช้าๆบางทียิ่งเรียกร้องยิ่งต้องการสูงมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้ตัวเองยิ่งเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากขึ้นไปอีกสินะ เรื่องของหลู่จื้อเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะพูดอะไรดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาสามารถจะหลีกหนีได้ เพราะว่าความไม่ชัดเจนแบบนั้นทั้งยังเป็นความรักที่มีผลลัพธ์แบบไม่แน่นอนอีกทำให้คนคิดถึงแล้วพากันรู้สึกเหนื่อยได้จริงๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขายิ่งสัมผัสรับรู้ในตอนนี้คือยามที่คนสองคนไม่เจอหน้ากันความรู้สึกพะวงหาแบบนั้นทั้งยังความรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นหลังจากที่ได้เจอกันแบบนั้นอีก นอนอยู่บนเตียงในห้องพักในหอแรงลมจากพัดลมปะทะร่างชุยหัง แต่อย่างไรก็ช่วยลดอุณหภูมิในใจของตัวเองไม่ได้ทั้งสิ้น เขาร้อนรุ่มกลุ้มใจรู้สึกว่าหัวใจจะสุกแล้วอย่างไรอย่างนั้น มือถือดังขึ้นเขาเปิดอ่านดูมีคนแอดวีแชทเขามา เขากดดูรูปโปรไฟล์พบว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้รูปตัวเองแล้วในหน้าไทม์ไลน์ก็ว่างเปล่าดูไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่ทราบได้แน่ชัดว่าคนคนนี้เป็นใคร อ่านดูที่ตั้งของอีกฝ่ายคือจีหลินอาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเมื่อก่อนของตัวเองก็เป็นได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดอะไรมากมายคิดว่าใครเปลี่ยนเบอร์แล้วมีวีแชทใหม่เลยอยากจะแชร์มามัง คิดถึงตรงนี้เขาก็ส่งข้อความออกไปหา สวัสดีครับเบอร์ใหม่ของใครครับชุยหังพิมพ์อย่างมีมารยาทมาก ผ่านไปสักพักทางนั้นกลับตอบไม่ตรงคำถามฉันเองนายยังสบายดีไหม ชุยหังชะงักไปคนคนนี้เป็นใครกัน ฉันสบายดีมากว่าแต่นายเป็นใครเขายังยืนหยัดอยากจะรู้ให้ได้ ทางนั้นตอบกลับมาฉันคิดถึงนายมากเลยนะนายคิดถึงฉันไหม ชุยหังรู้สึกว่าความอดทนของตัวเองถูกใช้ไปจนเกลี้ยงแล้วพิมพ์ตอบกลับไปทันทีนายคิดดีแล้วค่อยมาคุยกับฉันเถอะฉันไม่รู้เลยว่านายเป็นใครถ้าหากคิดถึงผิดคนขึ้นมาล่ะ ทางนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอยู่นานสองนานไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ชุยหังเปิดดูไทม์ไลน์ของเขาอีกครั้งอยากจะมาดูให้มันรู้แล้วรู้รอดแต่คาดไม่ถึงว่าจะปรากฏเนื้อหาสามวันล่าสุดแล้วอีกฝ่ายก็โพสต์เพียงแค่สถานะเดียวคือเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตกลงแล้วคนคนนี้คือใครหรือว่าคือเพื่อนนักศึกษาคนที่ตัวเองสอบไม่ติดก็เลยไปเรียนใหม่ ในที่สุดทางนั้นก็ตอบกลับมา ฉันคือหลิวเฮ่อเมียจ๋านายสบายดีไหม เมื่อเห็นชื่อนี้พร้อมกับคำที่เขาเรียกตัวเองชุยหังก็ลุกขึ้นจากเตียงทันที เขารู้สึกว่ามันช่างน่าสะอิดสะเอียนทำไมเขายังมีหน้ามาเรียกตัวเองแบบนี้ได้อีก คนนอกใจก็คือเขาตอนนี้มาบอกว่าตัวเองเป็นเมียของเขาตัวเองต้องยอมรับปากงั้นเหรอ เขาคิดมากไปแล้วจริงๆตัวเองยังไม่ได้ระยำตำบอลถึงขั้นนั้น โดยเฉพาะตอนนี้ตัวเองก็มีหลูจื้ออยู่แล้วด้วย คิดดูแล้วเขาก็ทำเพียงแค่พิมพ์ตอบกลับไปสองคำเหอะเหอะ เป็นไรไปทำไมแค่หัวเราะล่ะหลิวเฮ่อพิมพ์ถามต่อ ชุยหังอดกลั้นความอยากจะมองบนใส่อีกฝ่ายเอาไว้ถึงยังไงทางนั้นก็ไม่เห็นอยู่แล้ว เขาตอบกลับไปเหอะเหอะนี้ส่งให้นายต่างหากต่อไปไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียอีกเมียของนายคือลูกของพวกเพื่อนร่วมงานของนายนั่นแหละคนเขายังอาบน้ำกับนายได้แต่ฉันไม่มีความสามารถนี้หรอก หนึ่ง พวกชาเขียวเปรียบเปรยคนที่ทำเป็นน่ารักบริสุทธิ์ไม่ประสีประสาแต่ที่จริงเป็นคนกร้านโลก ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกความโรแมนติกที่น่าสะอิดสะเอียน เรื่องนั้นไม่ใช่อย่างที่นายคิดแบบนั้นเลยนายคิดดูนะถ้าฉันรู้ว่าเขาจะพูดแบบนั้นฉันจะให้เขารับสายทำไมต่อมาฉันกับเขาก็ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้การตอบกลับของหลิวเฮ่อทำให้ชุยหางยิ่งดูแคลนเขาไปอีก เพราะว่าเรื่องนั้นพวกเขาเลยมีปากเสียงกันเกี่ยวกับเขาแม้แต่ปลายเล็บด้วยหรือไง หรือว่าเพราะว่าสายโทรศัพท์นั้นทำให้ตัวเองรู้แล้วว่าหลิวเฮ่อทางนั้นก็มีอีกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอยากเหยียบเรือสองแคมไม่อยากเปิดเผยอยากจะซุ่มดูก่อนงั้นเหรอ คนหนึ่งวางแผนระยะยาว อีกคนใช้มาแก้ปัญหาแรงกระตุ้นทางร่างกาย เดิมทีชุยหังไม่อยากจะให้ความสนใจเขา แต่ว่าคิดไม่ถึงว่าหลิวเฮ่อจะส่งข้อความมาอีกว่า นายบล็อกวีแชทฉันอีกวีแชทหนึ่งฉันหมดหนทางจะ add นายฉันก็เลยสมัครวีแชทอีกวีแชทหนึ่งมา นายให้ฉันแชทเสร็จก่อนได้ไหม ชุยหังชะงักมือตัวเองที่เพิ่งจะเลือกลบหลิวเฮ่อลองอ ระหว่างพวกเราที่จริงไม่มีอะไรที่น่าจะต้องพูดกันแล้ว ฉันไม่อยากจะเสียเวลาอะไรกับนายแล้ว ในเมื่อนายคบกับคนอื่นไปแล้วก็อย่ามาสร้างเรื่องวุ่นวายให้ฉันอีกเลย ชุยหังพิมพ์ตอบกลับไป หลิวเฮ่อรีบตอบกลับมาในทันใด เลิกกันแล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ไม่ได้ ชุยหังตอบกลับอย่างเด็ดขาด หลังจากนั้นเขาก็ลบเบอร์นี้ของหลิวเฮ่อไปทันที หลังจากลบแล้วเขาถึงเพิ่งนึกขึ้นมาได้เมื่อครู่นี้ตัวเองควรจะบล็อกไปด้วย แต่ว่าก็ช่างเถิดถึงอย่างไรก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนแล้ว ต่อให้เขามาก่อกวนตัวเองอีกตัวเองก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นก็โอเคแล้ว เขาคิดได้ยังไงคิดไม่ถึงว่าจะยังมีหน้ามาติดต่อตัวเองได้ ตัวเองเป็นคนประเภทที่นึกจะเรียกให้มาก็มา นึกจะเรียกให้ไปก็ไปหรือไง เขาเพิ่งจะลบหลิวเฮ่อไปทางนั้นก็เริ่มจะแอดเขาไม่หยุด ฉันเลิกกับเขาแล้วนายอย่าโกรธเลยนะ ตอนนั้นฉันอดใจไม่ได้ชั่ววูบนายได้โปรดภัยเถอะนะ ต่อไปฉันจะชดเชยให้นายแน่ เออใช่นายมีเงินใช้พอหรือเปล่าฉันให้นายเอาไหม ข้อความยืนยันมาต่อกันเรื่อยๆมันหนักหัวชุยหังแล้ว ชุยหังทนไม่ไหวติดต่อเขาอีกครั้ง หลังจากนั้นก็ส่งข้อความเข้าไป ฉันไม่อยากจะเกี่ยวข้องอะไรกับนายแล้ว ฉันเองก็ไม่ใช่ขอทานเมื่อก่อนก็ไม่เคยได้ใช้เงินของนาย ต่อไปก็ไม่มีทางนายไม่ต้องมาใช้วิธีที่น่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาพูดอะไรกับฉันแล้ว ชุยหังเป็นคนที่หักดิบง่ายมาก เขาไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าที่เลิกกันแล้วอีก ถ้าเวลาผ่านไปนานคนสองคนไม่ชอบอีกฝ่ายแล้ว เพราะเกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์จริงๆแบบนั้นได้ แต่ว่านี่เป็นเรื่องของหลักการเป็นหลิวเฮ่อที่หักหลังเขาตัวเองไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ชุยหังไม่ไปคิดอยากจะตำหนิเด็กผู้ชายคนนั้น เพราะว่านี่เป็นปัญหาของหลิวเฮ่อ ขอเพียงแต่หลิวเฮ่อเองต้องการจะหักหลัง ต่อให้ไม่ใช่เด็กผู้ชายคนนั้นก็ต้องเป็นคนอื่นอยู่ดี ผู้ชายที่เปลี่ยนใจไปแล้วคนหนึ่ง ถ้าปัดความรับผิดชอบให้บุคคลที่สามด้วยความเคยตัวตลอดก็ยิ่งจะไร้ยางอายเกินไปแล้ว จะไม่เกี่ยวได้ยังไงนายกลับมาเถอะหรือว่าฉันเข้าไปหางานแบบนี้นายจะได้เห็นฉันได้แล้ว หลิวเฮ่อตอบกลับมา ชุยหังยิ้มหัวเราะเวลานี้ยังจะมาใช้อะไรที่เรียกว่าความโรแมนติกแบบนี้มามอมเมาตัวเอง ไม่ต้องหรอกตอนนี้นายจะไปไหนก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันทั้งนั้นวันหลังฉันจะไปไหนก็ไม่ต้องให้นายมาเป็นห่วงหรอกพวกเราต่างคนต่างอยู่ คิดไม่ถึงว่าหลิวเฮ่อยังมีคำพูดที่ทำลายทัศนคติต่อโลกชีวิตและคุณค่าสามสิ่งนี้ของชุยหังด้วยเขาส่งเข้ามาทันที เรื่องนี้จะโทษฉันทั้งหมดก็ไม่ได้หรอกมั้งถ้าไม่ใช่ว่าตอนแรกนายแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาไม่ให้ฉันแตะเนื้อต้องตัวอยู่ตลอดฉันอึดอัดถึงขั้นกลายเป็นแบบนี้ไหม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผู้น้อย ชุยหังเห็นข้อความนี้เขาแทบจะเด้งตัวขึ้นมาจากเตียงแล้ว นี่มันอะไรกันเขานอกใจคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเพราะตัวเองไม่ให้เขาแตะเนื้อต้องตัวงั้นเหรอ แล้วตัวเองยังตกเป็นจำเลยโทษฐานที่แกล้งทำเป็นไร้เดียงสางั้นเหรอ เขาเห็นตัวเองเป็นอะไรไปแล้วเป็นเครื่องมือระบายความใคร่ให้เขางั้นเหรอ คนอย่างเขาคนแบบนี้หรือว่าตัวเองทำให้เขาได้ตัวแล้วเขาก็จะไม่นอกใจแล้วงั้นเหรอ ผู้ชายกากเดนก็คือผู้ชายกากเดนมีความเฉพาะตัวของเขาโดยแท้ ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งชุยหังรู้สึกว่าหลิวเฮ่อเป็นแบบนี้ ตัวเองจริงใจด้วยไม่ไหวหอรออกอ ส่งเหอะเหอะให้นายอีกนายไปทำความเข้าใจเองแล้วกันชุยหังตอบกลับ หรือว่าไม่ใช่เหรอคนสองคนคบกันหรือว่าเรื่องทางนั้นไม่สำคัญ ฉันเป็นผู้ใหญ่เป็นคนธรรมดามีความต้องการก็เป็นเรื่องปกตินี่หลิวเฮ่อยังคงเถียงข้างๆคูคู ชุยหังโกรธจนมือไม้อยู่ไม่เป็นสุขแล้วหนังศีรษะก็ชาไปด้วย อืมตอนนี้ฉันเพิ่งรู้ว่านายก็เป็นแค่อวัยวะสืบพันธุ์เดินได้อะไรก็ไม่ต้องพูดแล้วในสายตาคนอย่างพวกนายในเมื่อฉันเป็นคนผิดงั้นก็ปลอบใจตัวเองแบบนี้ฉันไม่มีเวลาว่างมาคุยไร้สาระกับนายขนาดนั้น แน่จริงนายก็อย่าบล็อกฉันสิฉันจะต้องจีบนายกลับมาให้ได้นายเชื่อไหมไม่รู้ว่าหลิวเฮ่อไปเอาความมั่นใจมาจากไหน แต่ว่าเขาเตือนชุยหังแล้วจริงๆบล็อกเด็ดขาด คนแบบนี้ตัวเองจะเก็บเขาไว้ทำอะไร นึกถึงคำพูดเหล่านั้นเมื่อครู่นี้ของหลิวเฮ่อจู่ๆชุยหังก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทไปก่อนหน้านี้ช่างไร้ค่า ตัวเองรักนวลสงวนตัวเพื่อแลกความคิดแบบนี้กลับมาเหรอ อีกอย่างเขายังมีเหตุผลมากอีก หรือว่าตัวเองผิดไปแล้วจริงๆนี่เป็นปัญหาของตัวเองหรือเป็นปัญหาของคนอื่น ถ้าเป็นปัญหาของตัวเองจริงๆแล้วหลูจื้อจะมีความคิดเหมือนหลิวเฮ่อหรือเปล่าอึดอัดจนรู้สึกแย่ เดิมทีที่วันนี้ซ่งไข่โทรมาคุยกับเขาเสร็จหลังจากที่เขารู้สถานการณ์ของหลูจื้อทางนั้นแล้วเขาก็กลุ้มใจมากแล้ว ตอนนี้ยังมีเรื่องอะไรแบบนี้เพิ่มมาอีก เขาหมดหนทางจะนอนได้แล้วนอนไม่หลับโดยสิ้นเชิง เขาพลิกตัวลงจากเตียงแล้วคว้ากะละมังไปห้องน้ำล้างตัว ไม่กี่วันก่อนหน้านี้เขาไม่กล้าพูดกับหลูจื้อว่าตัวเองลบไปแล้ว คิดดูแล้วเขาส่งวีแชทหาหลูจื้อรูปถ่ายพวกนั้นก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันล้างประวัติในวีแชทเผลอลบไปไม่ทันระวังส่งมาให้ฉันอีกหน่อยสิ แน่นอนเขาไม่มีทางจะยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่อยากจะลบเองแบบนั้นคาดว่าตัวเองจะตายอย่างน่าอนาถมากจริงๆหลูจื้อไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอยู่นานสองนานชุยหังไม่รู้ว่าเขากำลังยุ่งกับงานหรือว่ายุ่งกับการดูตัวอยู่ ถ้าไม่มีคำพูดเหล่านั้นที่ซ่งไข่พูดกับเขาเขาก็จะไม่นึกถึงเรื่องหาคู่ดูตัวเรื่องนี้เด็ดขาด แต่ว่าครอบครัวแบบนั้นหลูจื้อเองก็คงจะทำอะไรมากไม่ได้เหมือนกัน ตอนที่หลูจื้อตัดสินใจจะคบกับตัวเองการตัดสินใจของหลูจื้อที่จริงแล้วยิ่งใหญ่กว่าตัวเองเสียอีก เว้นเสียแต่ว่าเขาแค่เพียงอยากจะเล่นเล่นกันเท่านั้น แต่ว่าชุยหังเองก็ยังไม่เคยเห็นคนที่โยกย้ายงานแลกกับเส้นทางที่เลื่อนขั้นอย่างยากลำบากกว่าเดิมได้เล่นอย่างนี้มาก่อน พุ่งชนด้วยจุดนี้เขาจึงยอมเชื่อหลูจื้อยอมรอเขาเอ่ยปากกับตัวเอง เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงในที่สุดก็ได้ข่าวคราวของหลูจื้อสักที ไม่มีอะไรทำมาล้างประวัติวีแชทอะไร ชุยหางรีบอธิบายมือถือเครื่องเดินช้าแล้วเลยล้างขยะสักหน่อย ก็เลยลบรูปฉันลงถังขยะไปด้วยเลยคำถามของหลูจื้อทำให้ชุยหางระแวงขึ้นมาในทันใด เจ้าหมอนี่เรื่องเยอะจริงๆให้นายส่งก็ส่งมาสิจะมาพล่ามอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็ทำได้แค่บ่นอุบอิบอยู่ในใจไม่กล้าส่งออกไปตรงๆไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยนายส่งให้ฉันอีกได้ไหม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดมากขึ้นอีก ไว้ก่อนนะตอนนี้ยังยุ่งอยู่หลูจื้อตอบกลับเขามา ในที่สุดชุยหังก็โล่งงอกไปได้สักทีขอเพียงแต่ส่งมาก็โอเคแล้วแบบนี้ตัวเองจะได้ไม่ต้องมีภาระในใจอะไรมากขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าการรอคอยนี้เขารอมาทั้งบ่ายเต็มๆจนกระทั่งถึงช่วงพลบค่ำหลูจื้อก็ยังไม่ตอบกลับเขาสักที ชุยหังชักจะจนไม่ไหวแล้วอากาศร้อนบวกกับอารมณ์ที่ร้อนรุ่มกลุ้มใจ ดังนั้นจึงส่งข้อความลองอย่างเชิงไป ยังไม่เสร็จธุระอีกเหรอเขารู้สึกว่าตัวเองทำแบบนี้จะเป็นการไม่เห็นใจหลูจื้อมากเกินไปหรือเปล่า เวลาพักผ่อนของทหารคงจะไม่ค่อยเหมือนกับพวกเขาเท่าไหร่นัก ผ่านไปสักพักหลูจื้อถึงเพิ่งจะตอบกลับมาเกือบจะลืมไปแล้วฉันหาก่อนนะเดี๋ยวส่งให้นาย ครั้งนี้ผ่านไปไม่นานจริงๆหลูจื้อก็ส่งรูปถ่ายสิบแปดรูปเข้ามา หลังจากนั้นมือถือก็ไม่มีหยุด หาหาหาแล้วก็ส่งมาอีกมากมาย ชุยหางมองดูจนตาลายที่แท้หลูจื้อไม่เพียงแต่เอารูปถ่ายที่ก่อนหน้านี้ถูกชุยหางลบไปด้วยความเข้าใจผิดส่งมาด้วย อีกทั้งยังส่งรูปถ่ายการใช้ชีวิตของเขามาจำนวนไม่น้อยพร้อมรูปถ่ายเดี่ยวๆอีกจำนวนหนึ่ง ดูแต่ละรูปกลับไปกลับมาอารมณ์ร้อนรุ่มกลุ้มใจที่ตีกันวุ่นเมื่อครู่นี้ของชุยหางดีขึ้นมากทีเดียว หลูจื้อส่งข้อความกลับมาอีกเป็นไรไปคิดถึงฉันแล้วใช่ไหม นายว่าไงล่ะชุยหางถามกลับ หลูจื้อตอบกลับมาว่าฉันถามนายนะรีบตอบสิ คิดถึงแล้วชุยหางไม่ได้ทำตัวอิดออดอะไร เหมือนที่ฉันคิดถึงนายหรือเปล่าหลูจื้อถามอีกประโยค ชุยหังคิดดูแล้วก็พิมพ์ลงไปต้องมากกว่านายแน่นอน หลูจื้อตอบกลับมาอย่างรวดเร็วเดี๋ยวจะต้องไปประชุมแล้วเดี๋ยวค่ำๆจะมาคุยกับนายนะ ชุยหังเพิ่งจะอยากตอบกลับว่ารับทราบทางนั้นก็ส่งอีกข้อความมาทันทีไม่ต้องตอบกลับมาแล้ว หลังจากนั้นชุยหังก็ลบคำที่พิมพ์ไว้นั้นทิ้งไป เพียงแต่ว่าหลังจากวางมือถือลงแล้วชุยหังก็ทำให้ตัวเองไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านอีก ไม่มีความรักในความสัมพันธ์ไหนไม่ต้องการความเชื่อใจ พื้นฐานของความรักสามประการหลักๆคือสื่อสารเชื่อใจและพื้นที่ส่วนตัว เขาสามารถให้ความเชื่อใจกับหลูจื้อได้เพียงพอแล้วสามารถสงวนพื้นที่ส่วนตัวให้เขาได้ เขาเองก็ไม่ได้บอกเรื่องของหลิวเฮ่อกับหลูจื้อถึงอย่างไรตอนนี้พวกเขาเป็นแบบนี้ก็ดีกันมากแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้คิดจะให้ความสนใจหลิวเฮ่ออีกเขาอยากจะทำยังไงก็ทำไปไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเองอยู่แล้ว เขาเองก็ไม่หวังจะให้หลูจื้อเอ่ยเรื่องแฟนสาวคนก่อนกับเขาเช่นเดียวกัน ฟังแล้วจะรู้สึกหงุดหงิดใจได้ โดยเฉพาะแบบที่ไม่ได้รักกันต้องคบกันแบบถูกจับคลุมถุงชนเพื่อจะให้ทายาทสืบสกุลครอบครัว เดิมทีระหว่างพวกเขาเวลาที่จะอยู่ด้วยกันได้ก็มีน้อยมากอยู่แล้วถ้าต้องมาพูดเรื่องหลิวเฮ่อช่างสิ้นเปลืองเวลาเกินไปจริงๆมีเวลาแบบนั้นเอาเวลาไปชอบอีกฝ่ายให้ดีดีกว่า หลูจื้อเพิ่งจะส่งรูปถ่ายมาให้เขามากมายขนาดนั้นมันก็เพียงพอให้เขาดูได้ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คำพูดที่ซ่งไข่พูดกับเขาจะสร้างผลกระทบให้เขาบ้างอยู่จริงๆแต่ว่าเขาก็มักจะจัดการตัวเองได้เสมอ เรื่องบางเรื่องในเมื่อเป็นความจริงก็ต้องยอมรับและปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร กว่าเขากับหลูจื้อจะมาคบกันได้ที่จริงไม่ใช่ง่ายๆอีกอย่างเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรเพียงแค่บอกหลูจื้อไปแล้วว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ก็เท่านั้นเอง ในความรักครั้งนี้ที่จริงหลูจื้อทุ่มเทเสียสละมากกว่าเขา ตัวเองมาเข้าเรียนที่นี่ตอนนี้ยังไม่แน่นอนต่อไปเรียนจบแล้วจะไปที่ไหนก็ได้ แต่ว่าคิดไม่ถึงว่าหลังจากไปมาหาสู่กันไม่กี่วันมานี้หลูจื้อจะย้ายงานเพื่อตัวเอง เขาแสดงความจริงใจแบบนี้แล้วถ้าตัวเองยังคิดเพ้อเจ้อก็ต้องขอโทษความทุ่มเทของหลูจื้อแล้วจริงๆอีกอย่างไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ที่สำคัญก็คือตอนนี้เขามีความสุข ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทำให้นายตกใจ เมื่อเซย่าอี้ชิวอยากจะนัดชุยหางออกไปอีกชุยหางก็ปฏิเสธแล้ว หลายวันมานี้เขาเหนื่อยจริงๆทุกวันต้องฝึกซ้อมเต้นเรียนหนังสือแล้วยังต้องไปห้องคอมพิวเตอร์คนทั้งคนกลับคืนสู่สภาพเช่นนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ข่าวคราวของหลูจื้อกลับกลายเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตที่จืดชืดของเขา ทุกวันตอนกลางคืนหลูจื้อสามารถเจียดเวลามาคุยเล่นกับเขาได้ หลังจากนั้นก็รังแกเขาสักหน่อย ชีวิตแบบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ถือว่าทำตัวสบายๆเกินไปแต่ก็ยังถือว่าทำให้คนมีความสุขได้ ขอเพียงแต่ในใจมีคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็มีคุณอยู่ในใจพอดีความรู้สึกแบบนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ช่วงนี้นายเทใจไปมีความรักแล้วใช่ไหมทำไมฉันเรียกหานายตั้งหลายครั้ง นายไม่ออกมาเลยเซย่าอี้ชิวบ่นอุบอิบอยู่ในวีแชท ชุยหังรีบตอบกลับไปทันทีไม่ใช่เหนื่อยเกินไปจริงๆนายทำอะไรของนายยังไงกันโดนเอาตัวไปแล้วเซย่าอี้ชิวถามมา ชุยหังมึนงงแล้วคำถามนี้เขาก็กล้าถามแล้วเหรอ เห็นทีว่าบางมุมชายแท้ยังกล้าพูดมากกว่าพวกเขาเสียอีก เปล่ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นชุยหังคิดในเมื่อเขากล้าพูดกับตัวเองอย่างนี้ตัวเองก็ตอบเขาไปตรงๆแรงๆสักหน่อยแล้วกัน ดูสิว่าที่สุดแล้วเขาจะยังรับได้หรือเปล่า เป็นอย่างที่คิดผ่านไปสักพักเซย่าอี้ชิวถึงได้ตอบกลับเขามานายมีแฟนแล้วจริงๆเหรอ เวลานี้เองชุยหังถึงเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้เหมือนว่าเรื่องของตัวเองกับหลูจื้อจะยังไม่ได้บอกกับเซย่าอี้ชิว แต่ว่าการจะยอมรับว่าตัวเองมีแฟนแล้วคงจะไม่เป็นปัญหาหรอกใช่ไหม ใช่แต่ว่ายังไม่ได้อะไรกันหรอกชุยหังตอบกลับไป ไม่ใช่ครูฝึกซ่งจริงๆใช่ไหมเซย่าอี้ชิวถาม ชุยหังรีบตอบกลับมาทันทีคราวก่อนบอกนายไปแล้วไม่ใช่หรือไงพวกเราเป็นไปไม่ได้ งั้นเป็นใครกันใครกันที่สามารถใช้เวลาได้สั้นขนาดนี้ครองใจนายได้เซย่าอี้ชิวสงสัย ในสมองของเขาเหมือนว่าชุยหังจะไม่มีเวลาไปคบหาสมาคมกับผู้ชายเยอะขนาดนั้น นายไม่ต้องถามหรอกนายไม่รู้จักชุยหังตอบกลับเขา อ๋อก็ได้ พวกนายเป็นยังไงบ้าง เซย่าอี้ชิวถาม ก็พอโอเค เขาต้องทำงานไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันมากเท่าไหร่ ชุยหังไม่ได้บอกว่าฝึกอบรมกลัวว่าเซย่าอี้ชิวจะนึกถึงกองทัพ แล้วจะทายไปถึงสถานะของหลู่จื้อ ดีที่เซย่าอี้ชิวกลับนึกไปถึงอย่างอื่นแทน เขาถาม ไม่ใช่นักศึกษามหาลัยเราหรอกเหรอ คิดไม่ถึงว่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้ว แก่กว่านายกี่ปีที่แท้นายก็ชอบคุณลุงงั้นสิ คำถามต่อกันมาเป็นพรวนทำให้สายตาชุยหางที่จับจ้องอยู่ที่หน้าจอมือถือก็เพ่งขึ้นมา ในหัวนายมีแต่อะไรนี่นายยังเป็นเซย่าอี้ชิวคนนั้นที่ฉันรู้จักอยู่ไหม ทำไมนายต้องเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ ทำไมต้องมาคิดคำถามที่ไม่เกี่ยวกับนายด้วย ชุยหังถาม เซย่าอี้ชิวส่งอีโมติคอนใบหน้ายิ้มให้เขา หลังจากนั้นก็อัดเสียงส่งตามมา ฉันก็แค่อยากรู้ว่าตกลงแล้วใครกันที่มาล้มฉันได้ เสียงนี้ทำเอาคนอื่นๆในห้องพักในหอเด้งตัวขึ้นมาทันที เหลาอู่ใครเหรอล้มอะไรกัน ถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังรีบเอ่ยทันควัน ไม่มีอะไรเซย่าอี้ชิวคนบ้านเดียวกันกับฉันคนนั้น วันนี้เขาเล่นเกมแล้วถูกคนตีป้อมแพ้มา เขาเลยอยากสืบหาคนคนนั้น แล้วนี่จะไปสืบหาที่ไหนสืบมาได้แล้วจะมีประโยชน์อะไร ถังเฉิงบ่นพึมพำ ชุยหังผ่อนลมหายใจยาวๆ หลังจากนั้นก็หยิบเอาหูฟังออกมา หลังจากเสียบหูฟังเรียบร้อย เขาก็ตอบกลับเซียอี้ชิวไป ฉันอยู่ในหอนะ นายส่งเสียงพูดมาเกือบจะเล่นฉันตายแล้ว นายโง่หรือไงเห็นเป็นเสียงพูดมายังจะเปิดลำโพงอีกรู้แต่แรกฉันพูดอะไรเสียวเสียวไปซักก็ดีทำให้นายตกใจตายไม่ได้ถือว่าฉันแพ้ อารมณ์ของเซย่าอี้ชิวกลับเหมือนจะใช้ได้ทีเดียว